ครับ สวัสดีครับผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทารอทนะครับ เดี๋ยวนี้เรามาพยากรณ์ผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีเมถุนนะครับ ประจำวันจันทร์ที่ แปด จนถึงวันอาทิตย์ที่ สิบสี่ นะครับ กันยายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เราจะเน้นเฉพาะเรื่องของความรักอย่างเดียวนะครับ เอาละนะครับ ชาวราศีเมถุนนะฮะคุณจะมีดาวเจ้าเรือนคู่ครองนะครับ ก็คือดาวพฤหัสบดีนะครับ ในช่วงของวีคนี้นะครับ ดาวพฤหัสบดีก็ยังคงทับลัคนาได้ตำแหน่งองค์เกณฑ์ที่แปลว่าสูงสุด ได้ตำแหน่งอุจจาวิราชนะครับ ที่แปลว่ามีความ นิยมชมชอบนะครับ ได้ตำแหน่งประแปลว่าอ่อนน้อมถ่อมตนนะครับ ก็ชาวราศีก็ต้องบอกอย่างนี้นะฮะว่าชาวราศีเมถุนเนี่ยนะครับ จะเป็นช่วงที่สเปคของคุณนะครับ ถ้าคุณเป็นคนโสดนะครับ คุณก็จะชอบคนที่มีความรู้ แต่เป็นคนที่มีความรู้และอ่อนน้อมถ่อมตนนะครับ ไม่โอ้ไม่อวดนะครับ ไม่เก่งไม่ใช้ความรู้ความสามารถหรือศักยภาพของตัวเองมาข่มนะครับนะ แบบว่าเธอต้องเป็นอย่างนี้อย่างงู้นอย่างนี้นะครับนะ ชาวราศีเมถุนจะไม่ชอบนะครับ เขาจะชอบแบบผู้หลักผู้ใหญ่ที่ตามใจ แต่ว่าตามใจในลักษณะที่แบบว่าเข้าใจเขาด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าเอ่อตัดสินเลยว่าสิ่งนี้ดีเธอต้องทำตามฉัน ถ้าเธอไม่ทำตามฉันมันจะมีปัญหาอะไรก็ว่ากันไปนะครับ ชาวราศีเมถุนจะไม่ชอบ ด้วยความที่ชาวราศีเมถุนเนี่ยเป็นคนธาตุลมนะครับ เขาว่าชอบอะไรที่ไวนะครับ เขาอาจจะชอบคนที่โกรธง่ายหายเร็วนะครับ บางทีมีปัญหาอะไรปุ๊บก็จะแบบ ไม่ค้างกันนานอ่ะนะคุยกันแป๊บเดียวอาจจะ ให้เวลาเขาหน่อยนึงนะสักพักก็กลับมาจูนอะไรให้มันอารมณ์เย็นอะไรเงี้ยเขาจะชอบคนประมาณนี้นะแต่จะเป็นช่วงที่ชาวราศีเมถุนเนี่ยจะชอบ คนที่เขาเรียกว่าเป็นคนที่มีความรู้แต่ไม่ข่มคน แล้วก็จะเป็นคนที่แบบอ่อนน้อมถ่อมตนเข้าหานะครับ แล้วก็เป็นคนที่แบบว่าไม่หยิ่งนะแล้วก็แบบเป็นคนที่ ไม่ใช้ความรู้ความสามารถตัวเองไปข่มคนอื่น หรือไปด้อยค่าคนอื่นนะครับ ชาวราศีเมถุนจะชอบคนลักษณะประมาณนี้ก็มีความเป็นได้นะครับ ที่มีเกณฑ์จะได้หัวหน้างาน นะครับ เจ้าของกิจการเจ้าของบริษัทนะครับนะ นะที่ที่มาชอบนะครับ แต่ว่าชอบชอบแต่ว่าต้องอ่อนน้อมถ่อมตนด้วยนะ ไม่ใช่แบบคนที่แบบใช้อำนาจบาตรใหญ่เขาจะไม่ชอบประมาณนี้นะครับสำหรับคนที่มีคู่กันอยู่แล้วนะครับ ก็จะเป็นช่วงที่นะครับคู่ครองนะครับ ก็จะ เขาเรียกว่าคุยกันด้วยเหตุผลนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของอนาคต เกี่ยวกับเรื่องของวิถีชีวิต เกี่ยวเรื่องของการดำเนินชีวิตช่วงนี้นะครับ จะคุยกันด้วยดีนะครับ แต่ด้วยความที่ดาวพฤหัสนะครับ ในช่วงนี้เสวยฤกษ์เพชฌฆาตนะครับฤกษ์เพชฌฆาตเนี่ยบางครั้งมันอาจจะ เด่นในเรื่องของการตัดสินใจที่เขาเรียกว่าบังคับขู่เข็นกันจนเกินไปอันนี้ให้ระมัดระวังนะครับความหวังดีทุกคนมีแต่ความหวังดีเนี่ยมันก็ควรที่จะ ให้ความเสมอภาคนะครับมีการปรึกษามีการคุยกันด้วยไม่ใช่เป็นลักษณะของการบงการนะครับนะสำหรับคนที่เลิกลากันไปแล้วนะครับสำหรับคนที่เลิกลาไปแล้วคุณมีเกณฑ์ที่เขาจะนะครับขอโอกาสกลับมาหาคุณนะครับขอโอกาสหมายถึงว่ายังมีเชื้อในลักษณะของความดีงามที่ยังมีกันอยู่ นะครับแล้วอาจจะมีในลักษณะของความเมตตาความห่วงใยที่มีกันอยู่เนี่ยเขามีเกณฑ์นะครับที่จะ return กลับมาด้วยความที่ดาวพฤหัสเนี่ยเป็นดาวเกี่ยวเรื่องของคุณธรรมนะครับเขาอาจจะรู้สึกสำผิดเอ่อรู้สึกสำนึกผิดนะครับที่เคยทำให้คุณเศร้าโศกเสียใจหรือผิดหวังนะครับแล้วก็เขาก็อาจจะขอโอกาสนะครับเราก็คุยกันดีๆว่าโอเคเรื่องที่มันผ่านมาแล้วก็ให้มันแล้วกันไปพอที่จะเอ่อเขาเรียกว่า เริ่มต้นชีวิตกันใหม่ได้ไหมอะไรอย่างนี้ก็ลองลองลองปรึกษาดูนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็มันอยู่ที่ตัวเรานะครับเพราะด้วยความที่ดาวพฤหัสเนี่ยเป็นดาวเกี่ยวเรื่องของปัญญาและเป็นดาวอุดมสมบูรณ์ถ้าคุณคิดว่ากลับมาแล้วทำให้วิถีชีวิตของคุณดีขึ้น นะครับคุณก็รับไว้พิจารณาแต่ถ้ามันไม่ได้อะไรเลยมันไม่ได้อะไรเลยมันเป็นแค่แบบกลับมาเหมือนเขาไม่มีใครไปอกหักจากคนอื่นแล้วก็ไม่คิดจะปรับปรุงทำให้วิถีชีวิตคุณแยกลำบากคุณก็เป็นเพื่อนกันเฉยๆดีกว่านะครับนะเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าไพ่องค์พ่อจะแนะนำเรื่องความรักให้ประสบผลสำเร็จอย่างไรบ้าง ได้ไพ่ห้าเจ็ด เออไพ่ห้าเจ็ดท่านมาบอกอย่างนี้นะครับเป็นไพ่ที่เกี่ยวกับเรื่องของมุมมองความคิดเนี่ย นะครับต่างคนต่างคิดนะครับเราไม่สามารถที่จะไป บังคับขู่เข็นนะครับหรือจะให้เขาคิดตามเราคล้อยตามเรานะครับเราควรจะคุยเกี่ยวเรื่องของเป้าหมายอย่างเดียวนะครับไลฟ์สไตล์เขาจะเป็นยังไงก็เรื่องของเขานะครับบางคนเนี่ยเขาเป็นโลกส่วนตัวเราจะบอกว่าเธอต้องเฮฮาหน่อยนะเธอต้องนู่นต้องนี่ต้องนั่นหน่อยหน่อยนะอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นการแบบมีปัญหากันนะเราเลือกที่จะเข้าใจดีกว่านะครับเข้าใจเขานะก็คือเรารู้ว่าเป็นอย่างนี้แล้วคนที่มีโลกส่วนตัวสูงก็ต้องเข้าใจว่าบางครั้งเขาเป็นห่วงนะฮะถ้าเกิดว่าคุณชอบที่อยู่คนเดียวเงียบๆหลายๆชั่วโมงไม่อยากให้ใครมายุ่งเนี่ยคุณบอกเขาล่วงหน้าบอกเขาว่าเออเนี่ยเดี๋ยวพี่จะใช้เวลาอยู่นี้สักสี่ชั่วโมงสามชั่วโมงนะเดี๋ยวพี่ขอเวลาเป็นส่วนตัวนะอะไรเงี้ยคือเขาจะได้เข้าใจเขาจะได้ไม่ต้องน้อยใจว่าเฮ้ยไม่รักเราไหมไม่ชอบเราไหมไม่อะไรอย่าลืมว่าคนเราบางคนเนี่ยเขามีโลกส่วนตัวสูง นะครับเขาอยากอยู่คนเดียวเขาอยากทำนู่นทำนี่เขาไม่อยากให้ใครมาเกาะแกะไม่อยากให้ใครยุ่งเราสื่อสารนะครับการที่เราได้ไพ่ห้าเจ็ดเนี่ยเป็นการบ่งบอกเลยว่าไลฟ์สไตล์ใครไลฟ์สไตล์มันนะครับไม่ควรที่จะไปก้าวก่ายมุมมองความคิดของเขานะครับถ้าคุณทำได้ก็จะไม่มีปัญหาที่ความที่ดาวพฤหัสนะครับนะท่านก็มาจากนะครับในราศีธนูนะครับเราจะเรียกว่าภพปัตตนินะครับที่แปลว่าคู่ครองนะครับคู่สัญญาโดยตรงเลยนะครับแล้วก็มาจากเจ้าเรือนนะครับในราศีมีน นะครับที่มาจากเจ้าเรือนกัมมะที่แปลว่าวิถีชีวิตนะครับนะทีนี้เนี่ยไอ้ที่มีปัญหาเนี่ยมันมีปัญหาจากดาวเสาร์นะครับดาวเสาร์เนี่ยมาจากในราศีมังกร นะครับในราศีมังกรเนี่ยเป็นภพมรณะและความหมายเฉพาะตัวของดาวเสาร์เนี่ยแปลว่าโทษทุกข์นะครับนะความหมายเฉพาะตัวของดาวพฤหัสแปลว่าปัญญานะครับปัญญาบริสุทธิ์นะครับเมื่อมารวมกันนะครับดาวห้าเจ็ดนะครับนะมันก็เลยส่งผลนะครับเป็นลักษณะของมุมมองความทัศนคตินะครับนะทีนี้เนี่ยเราเองเนี่ยก็ในเมื่อเรารู้ว่า นะครับเขาเป็นแบบนี้นะครับการที่เราจะไปบังคับให้เขาทำอย่างที่เราหวังเนี่ยนะครับมันก็เป็นไปได้ยากนะครับก็เปรียบเสมือนนะครับนะคนเนี่ยนะครับมีไลฟ์สไตล์ยังไงเขาจะเป็นประมาณนั้นนะครับคนนะครับอ่ะยกตัวอย่างปลาปลาอยู่ในน้ำนะครับใช้ชีวิตมีความสุขนะครับนกนะครับอยู่บนอากาศนะครับก็มีความสุขกับการที่อยู่บนอากาศจะให้นกมาจะให้นกมาอยู่ในน้ำมันก็อึดอัดนะครับนะจะให้ปลากระโดดขึ้นฟ้ามันก็เป็นไปไม่ได้นะครับนะประมาณนี้นะครับก็คือพูดง่ายว่าถ้าเกิดคู่ใดนะครับอยู่ในสถานการณ์นะครับที่มันจะต้องครอบงำนะครับมุมมองความคิดหรือทัศนคติกันอะไรประมาณนี้ก็พยายามปรับความเข้าใจแล้วลดแล้วก็ให้เกียรตินะครับนะถ้าเกิดสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่มันไม่ได้ผิดพลาดหรืออะไรมากมายเป็นเป็นแค่ เอ่อเราอยากให้เขาเป็นได้มากกว่านั้นเท่านั้นเองก็ลองปรับความคิดดูนะครับนะอ่ะนะครับก็ประมาณนี้นะครับ